เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมี Sellier Bellot มานะครับ ลูกซอง ลูก OO Buck เก้า เม็ดนะครับ เป็นลูกนอก เป็นล็อตเก่านะครับ นี่แถมมากับตอนที่ซื้อปืนนะครับ นี่ Sellier Bellot เอส บี ลูกประเทศเช็กนะครับ จะมาลองกลุ่มกันนะครับ แล้วก็ลอง recoil ด้วย สอง ระยะฮะสองระยะ สิบ เมตรกับ สิบห้า เมตรนะครับสองนัด เดี๋ยวผมจะลองให้ดู เพราะว่าปกติผมไม่ค่อยได้ใช้ลูกนอกเนาะ แต่อันนี้คือเขาแถมมาก็เลยใช้ซะหน่อยนะครับ กับ Mossberg ห้าเก้าศูนย์ ยี่สิบ นิ้วนะครับ Cylinder Bore โอเค เดี๋ยวลอง สิบ เมตรก่อนละกันนะครับ สิบห้า เมตร ผมขอยิงหลังกล้องแล้วกัน อืม มันถีบแรงใช้ได้เลยนะ feeling แต่มันไม่เท่า ไม่เท่า Bullet Master อ่ะ อืม Bullet Master แรงกว่า หนักกว่า recoil หนักกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทางซ้ายนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเป้าคนของสนามนะครับ ก็กลุ่มใช้ได้นะ แน่นดีนะครับ ข้างบนคือหมอนนะครับ นี่ข้างล่างอยู่ครบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เก้าซ้อนไป นี่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค มาดูระยะ สิบห้า เมตรนะครับ อืม ดีเลยนะครับ recoil เนี่ยมันอยู่ประมาณแรงกว่าไทอาร์มหน่อยนึงนะครับ แต่ไม่เท่า Bullet นะครับ กลุ่มใช้ได้เลยนะ ถือว่าวันนี้ลองให้ดูแล้วนะครับ Mossberg ห้าเก้าศูนย์ ยี่สิบ นิ้ว Cylinder Bore นะครับ กับลูก Sellier Bellot ลูก เก้า เมตร OO Buck นะครับ โอเคครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ สวัสดีครับ